มันจะสอดคล้องกันเรามาดูวัฏจักรราศีธรรมเลยฮะ มันจะได้ไปทางเดียวกันไม่งั้นเดี๋ยวผมอธิบายกระโดดไปกระโดดมานักศึกษางงนะฮะงง นี่เรื่องเดียวกันฮะเมื่อกี้ผมพูดถึงพลูโตคืออวิชชา ใช่ไหมฮะ เป็นตัวบอกเกิดนะฮะ เป็นตัวจุดกำเนิดของชีวิตเลยก็ได้เขาบอกว่า ถ้าอวิชชาไม่เกิดพระพุทธเจ้าสอนให้ดับอวิชชาก่อนนะ ท่านไม่สอนให้ดับมรณะดับชาติดับภพดับอุปทานดับตัณหาท่านไม่สอนท่านบอกต้องละอวิชชา ใช่ไหมท่านให้ความสำคัญอวิชชามากเลย อวิชชาคืออะไร ถ้าแปลว่าถ้าเผื่อแปลตรงตัวก็คือไม่มีวิชาไม่ใช่นะฮะ นักศึกษาจะเข้าใจผิด แต่แปลอย่างนั้นนะฮะคนไม่มีวิชาความรู้เลยอวิชชาไม่ใช่นะครับ อวิชชาคือความไม่รู้ฮะ บางคนเนี่ยเรียนมากนะฮะ แต่ไม่รู้ในสิ่งตัวเองเรียนเลย เพราะทำไมรู้ไหมฮะ เพราะที่ไปเรียนมาเนี่ยไปล่อคนอื่นเข้ามาฮะ ไปจำคนอื่นเข้ามาไม่เคยคิดเป็นทำเป็นหรือแก้ปัญหาเป็นเลยเอาตัวไม่รอดนะฮะเพราะไม่รู้วิธีการที่เอาตัวรอดได้เพราะความไม่รู้ฮะเรียนมากจะคิดว่ารู้มากนะเปล่านะครับ เรียนมากก็ทำให้โง่มากก็มีฮะยิ่งเรียนยิ่งโง่บางคนเนี่ยยิ่งบางคนเนี่ยไปลุ่มหลงพวกเดรัจฉานวิชานะฮะ เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชา พวก ทำคุณไสยใส่เสน่ห์พวกทำร้ายผู้อื่นพวกมนต์ดำ นั่นนะฮะ พวกนี้ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งเข้าตัวเองบางทีปล่อยคุณไสยเข้าของคนอื่นพวกทุก15 ค่ำมันร้อนวิชาต้องปล่อย ปล่อยไปปล่อยมาบางทีเข้ามาตัวเองฮะ ให้ทุกแก่ท่านทั่วถึงตัว บางทีปล่อยไปเข้าใครไม่ได้ทุกคนก็รู้วิธีเลี่ยง แต่ใครไปทักเข้าให้เงี้ยเข้า นี่บางทีมันเข้าไม่ได้เข้าตัวเองนะฮะ แล้วบางทีเข้าตัวเองแก้ตัวเองไม่ได้ตายก็มีฮะ เนี่ยเขาเรียก อวิชชาฮะ ซึ่งบางทีเรียนอะไรต่างเนี่ยเรียนแล้วไม่รู้ฮะ นะเรียนไปเยอะแยะไม่รู้อะ บางคนเนี่ยก่อนที่จะมาเรียนโหราศาสตร์กับผมเนี่ยนะขอโทษทีนะฮะ อ่านตำรามา101 7ยาอันน้ำอาจารย์ไหนเก่งๆ ตำราไหนดีๆโอ้โหมีเป็นร้อยพันเล่มพันเล่มนะฮะ แต่ขอโทษฮะ ทำดูดวงตัวเองยังดูดวงไม่เป็นเลย และจะไปดูดวงคนอื่นเขาได้อย่างไรฮะถามตรงนี้ เพราะอะไรฮะมันวังวนนะมันไม่เคยคือการเรียนอะไรก็ตามแต่ในโลกนี้นะครับ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จนะฮะ ผมบอกเลยนะฮะคุณจะต้องมีอะไรนะฮะ ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่คุณอยากจะเรียนก่อน นะครับวิริยะ คือมีความเพียรพยายามที่จะเรียนที่ตั้งใจที่จะเอาให้สำเร็จให้ได้ความมุ่งมั่นนะครับวิริยะไม่ท้อถอย จิตตะคือการฝักใฝ่สนใจให้เวลาสม่ำเสมอ นะครับแบ่งเวลาให้เป็นให้เวลาสม่ำเสมอไม่ใช่วันนี้อ่านพรุ่งนี้ไม่อ่านมาลืมอะไรเงี้ย3 วันจัดจากนารีเป็นอื่นใช่ไหม7 วันว่างดิดซ้อมดนตรี3 วันจากนารีเป็นอื่นวิชาไม่บังเกิดนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นวิชาความรู้จะต้องมันจิตตะคือต้องฝักใฝ่ทบทวนต้องอะไรต่างวิมังสาคือการพิจารณาในสิ่งที่เรารู้เราเรียนต้องจัดเปรียบเทียบคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นอะไรพวกนี้นะ เขาเรียกวิมังสา ถ้าคุณเรียนอะไรต่างๆและใช้หลักสี่วิชานี้นะฮะสี่อย่างนี้นะครับเรียกว่าทำมีความสำเร็จนะฮะ คุณสำเร็จแน่นอนนะไม่ว่าจะเรียนอะไร นะ ทีนี้สิ่งที่เราเรียนเนี่ยอวิชชาเนี่ยจริงๆเนี่ยความหมายอวิชชาเนี่ยนะครับคือความไม่รู้พุทธเจ้าท่านบอกทุกศาสตร์ในโลกนี้ทุกอย่างเลยนะครับ คือความไม่รู้เพราะพระองค์เนี่ยเรียนอวิชชาหมดแล้ว นะจากฤาษีจากท่านนะจากท่าน อาจารย์คนแรกของพระเจ้าอะไรนะ ชื่ออะไรนะผมดูนี่นะถ้าจะมายาก็ไม่อยู่ <laughs> แต่ยังเรื่องปีปากนะฮะ นะครับนะ มีอาจารย์ที่เป็นพราหมณ์เก่งนะฮะตอนสมัยตอนที่ท่านเป็นเด็กอยู่ศิลปศาสตร์18วิชาเรียนมาหมดแล้วนะฮะวิชาทางโลกเรียนมาหมดเลยเสร็จแล้วไปเรียนวิชาทางธรรมอีกนะครับอารามดาบทอุทกดาบท นะครับเนี่ยนะจนสำเร็จนะฮะ ทางธรรมสูงสุด แต่พระองค์ก็ยังไม่รู้วิธีการให้พ้นทุกข์อ่ะ เห็นไหมฮะยังหาทางพ้นทุกข์ให้พระองค์ไม่ได้ให้ผู้ให้อื่นไม่ได้เลย นะครับ นะในที่สุดพระองค์ก็ต้องอะไรฮะต้องศึกษาด้วยตัวทั้งพระองค์เอง ต้องเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ย ที่ผ่านมานะในที่สุดก็ยึดหลักสายกลาง ใช่ไหมครับยึดหลักสายกลางทางเพียงสายกลางนะครับจนบรรลุธรรมที่ว่าเนี่ยนะครับและการบรรลุธรรมพระองค์นะครับคือวิชา นอกนั้นคืออวิชชาหมดแพทยศาสตร์แพทยศาสตร์ยุทธศาสตร์การรบพิชัยสงครามอะไรทุกอย่างนะครับ นะ ที่เรียนมา18สาขาน่ะ รัฐศาสตร์ ทั้งหมดนะฮะเป็นอวิชชาทั้งหมดเพราะไม่ได้เรียนไปเพื่อความหลุดพ้นเลย ไม่พ้นทุกข์อ่ะ นะยิ่งเรียนก็ยิ่งโง่หาทางพ้นทุกข์ไม่ได้พระเจ้าจะบอกยิ่งเรียนก็ยิ่งโง่ไหมอุตส่าห์ไปทรมานร่างกายจนโอ้โหเห็นผ่านทุกขกริยาไหม <laughs> ใช่ไหม พระองค์บอกเขาโง่มาก่อนนะไม่ใช่ใครฉลาดท่านทดลองมาหมดนะฮะเรียบร้อย นะครับจนในที่สุดท่านก็มา ได้สติได้บำเพ็ญเพียรทางสายกลาง นะครับในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมและบรรลุธรรมมาสอน ทุกๆคนก็บอกเนี่ยต้องละอวิชชาก่อน เพราะอวิชชาท่านอธิบายฟังว่าก่อให้เกิดสังขาร ความจริงกับสังขารเนี่ยถ้าเปรียบแปลกันจริงๆเนี่ยคือการปรุงแต่งมันยากนะนักศึกษายากอธิบายจริงๆนะผมบอกตรงนะถ้าผมอธิบายเรื่องสังขารเนี่ยผมว่าชั่วโมงนี้ไม่จบหรอกฮะ นักศึกษายิ่งอธิบายเดี๋ยวยิ่งงงด้วยผมบอกตรงนะ ผมบอกตรงว่าเพราะผมอธิบายสังขารจริงๆเนี่ยเอาแบบมันลึกๆไปเนี่ย เพราะในโลกนี้มันมีสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นนะแต่บางคนเข้าใจว่าสังขารก็เข้าใจง่ายๆนะฮะ ก็คืออินทรีย์กับสังขารเนี่ยที่รู้จักอย่างเดียวคืออินทรีย์กับสังขารก็คือร่างกายของเราเนี่ยความจริงร่างกายของเราเนี่ยไม่แค่ประกอบที่มองอย่างภายนอกที่เห็นนะความจริงมีอะไรลึกๆลงไปอีกกายหยาบกายทิพย์เนี่ยถ้าพูดอธิบายให้เข้าใจเนี่ยนักศึกษาก็คงจะงงแล้ว พวกนี้เป็นการปรุงแต่งนะฮะสามารถปรุงแต่งได้ทั้งหมดแต่เราเห็นได้ชัดเนี่ยคือภายนอกเอาไป อวิชชาเนี่ยความไม่รู้อะสมมติว่าเอาง่ายๆผมอธิบายง่ายๆดีกว่าวันนี้เอาแบบหยาบหยาบที่สุดนะ ผมจริงแล้วถ้าใช่อธิบายลึกๆไปเนี่ยมันไม่ใช่นะลึกๆไปมันเป็นอย่างนั้นอีกนะที่การให้การหลุดพ้นเนี่ยนะเอาแบบนี้ง่ายๆอ้าวถ้าวิชาความไม่รู้มุตจิตวิญญาณของเราเนี่ยมาปฏิสนธิ ในครรภ์ ใช่ไหมเพราะความไม่รู้เนี่ยจิตวิญญาณมันก็สอดสายหาที่จุติคือการเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพุทธศาสนานะ เพราะความไม่รู้ไม่พ้นทุกข์จิตวิญญาณมันยังไม่ตรัสรู้ธรรมยังไม่มีจิตแห่งพระเป็นอรหันตบุคคลเข้าใจไหมฮะยังต้องมีการว่ายตายเกิดเมื่อยังไม่บรรลุอรหันต์ต้องมาเกิด จะเกิดในครรภ์จะเกิดในไข่จะเกิดในอะไรฮะหลักการเกิดนะฮะแล้วแต่นะจะเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะ นะครับก็ต้องมาเกิด นะพอเกิดปุ๊บก็มีสังขารก็คือมีร่างกายมีอินทรีย์ง่ายๆทีนี้ พอท้องเนี่ยคุณหมายเวลาคนท้องเนี่ย นะครับเขาบอกว่าเดือนแรกเนี่ย ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรยังไม่รู้เพราะว่าจิตวิญญาณยังไม่มาถึงที่พอสักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนบอกถ้า3 เดือนนี่ชัวร์เลย3 เดือนนี่บางทีเด็กดิ้นได้อะไรได้แล้วมันก็รู้สึกว่านะเพราะว่าอะไรฮะจิตวิญญาณ เนี่ยครับจิตวิญญาณจะมาปฏิสนธิ นะสังขารก่อเกิดวิญญาณเราต้องมีตัวอ่อนในท้องในครรภ์ก่อนเอาง่ายๆนะในครรภ์ก่อนแล้วมีวิญญาณปฏิสนธิ พออย่างที่ก็เกิดรูปเด็กร่างเด็กขึ้นมานะครับเป็นทารกขึ้นมานะครับตั้งชื่อคลอดออกมาปุ๊บก็ตั้งชื่อมีชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไรก็ว่ากันไปมีนามมีรูปเห็นไหมเอาง่ายๆนะครับนามรูป มันจะต้องประกอบด้วยอะไรฮะประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราเรียนมาสวายตนะเมื่อกี้เนี้ยนะมันก็เกิด สฬายตนะคือดาวอาทิตย์ นะครับดูไปเรื่อยนะเดี๋ยวความหมายของดาวเขาว่าอีกเรื่องนะฮะว่าทำไมอาทิตย์ถึงหมายถึงอย่างนี้หมายเกิดอันนี้ผมอธิบายทางหลักพุทธศาสนาก่อนฮะเกิดนามรูปเมื่อเกิดนามรูปอะไรต่างก็มีประสาทสัมผัสเข้ามานะในร่างกายรูปเรานะ ประสาทสัมผัสทุกอย่างนะผัสสะนี่คือประสาทสัมผัส นะครับรู้รสรู้ร้อนรู้หนาวรู้รักรู้โศกรู้ทุกข์อะไรเกิดเวทนา เวทนาคือความรู้สึกไงฮะ นะผัสสะเมื่อเกิดผัสสะเกิดความรู้สึกรู้รสรู้ร้อนรู้หนาวรู้สุขรู้ทุกข์นะฮะเมื่อรู้ต่างๆแล้วเกิดตัณหาความอยากขึ้นมา ใช่ไหมฮะเกิดความอยาก คือเกิดความอยากเป็นไงฮะก็อยากจะทำอะไรต่างที่ตัวเองอยาก นะฮะพอทำอะไรมากๆเข้าชอบใจอะไรก็ยึดติดเป็นอุปทาน ยึดติดอยู่นะฮะไม่ไปไหนแล้วฮะ นะครับ ชอบอย่างไหนก็ไปอย่างนั้นทำอย่างนั้นตลอดเวลา นะครับก็เกิดอุปทานยึดติดในสิ่งต่างๆ พอเรายึดติดสิ่งต่างๆเป็นไงฮะมันก็ไม่ไปไหนมันก็ติดแหงกว่าที่ ยึดติดที่อยู่อาศัยคือภพอยู่ภพเนี่ยคือที่อยู่อาศัย นะคือติดอยู่ตรงนั้นน่ะไปไหนไม่รอดแล้วยังอยู่ในวังวนของโลกมนุษย์หรือโลกสวรรค์โลกอะไรต่างๆนะครับเมื่อหมดจากวังวนนี้ก็นะฮะก็เกิดการสร้างชาติขึ้นมานะครับสร้างชาติคือกำเนิดต่างๆขึ้นมา ขยายเผ่าพันธุ์อะไรต่างๆนะครับนะชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดขึ้นนะครับสร้างชาตินะสร้างภพสร้างชาติขึ้นมา เวียนว่ายตายเกิดก็คนเราเกิดมาในโลกนี้ไม่มีการว่ายตายเกิดใช่ไหมฮะ มันก็จะเกิดอะไรครับมันก็จะเกิด เจ็บไข้ไม่สบายเป็นของธรรมดาแก่เป็นของธรรมดาตายเป็นของธรรมดาเกิดแก่แม้เกิดก็เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นมรณะ พอตายจิตวิญญาณออกจากร่างไป ก็ไปปฏิสนธิเพราะความไม่รู้นี่ไม่ก็ไปวิชาอีก นี่แหละครับการเรื่องเกิดแบบง่ายๆอธิบายแบบหยาบๆที่สุดแล้ว <laughs> ถ้าหยาบน้อยกว่านี้ต้องไปฟังในเทปบรรยาย นะฮะมันจะมีความหมายทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีความหมาย อ้าวอาจารย์แล้วเรียนมาทำไมเนี่ย โธ่ถ้าจะดูกิเลสตัณหาของคนเนี่ยดูดาวศุกร์กับดาวอังคารก็เห็นแล้ว <laughs> นะครับ นะอุปทานเนี่ยก่อให้เกิดการยึดติดเนี่ยนะครับยึดมั่นถือมั่นคนบางคนทำไมดื้อนักดื้อหนาเนี่ยนะครับไม่ใช่ดูแต่ราหูกับเกตุอย่างเดียวนะบางทีพฤหัสดื้อเนี่ยดื้อกว่าราหูกับเกตุอีกนะ รู้ไหมฮะคือดื้ออย่างมีเหตุผลด้วยนะโอ้ก็จะหาเหตุผลสารพัดหาเหตุผลข้างตัวเองไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเลยเนี่ยครับพวกนี้อุปทานนะ อุปทานเยอะบางคนยึดติดในภพไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยนะ ชีวิตนี้จมทุกข์จมปักในความรักก็ยึดติดในความรักเนี่ยเอาความรักเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเลยนะฮะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะเรื่องความรัก ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรจริงไม่ยอมรับความจริงยอมจมปักอยู่ในความทุกข์พูดง่ายถ้าเป็นคนป่วยก็นอนจมกองขี้กองเยี่ยวนะครับมันไม่ไปไหนนะฮะ นะครับไม่ไปยอมพัฒนาเปลี่ยนแปลงใหม่ถ้ารู้จักการเปลี่ยนแปลงคือชาติมันจะอยู่การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่ยึดติดกับภพนะครับเรารู้จักการเปลี่ยนแปลง เกิดการพัฒนาเกิดอะไรต่างขึ้นมานะครับ เลือกชาติที่ดี นะครับ คือถ้าภพดีเนี่ยมันจะส่งผลให้ชาติที่ดี ทุกอย่างเลยนะมันจะเป็นวัฏจักรนะครับเช่น นะครับถ้าอุปทานไม่ดีจะภพก็จะไม่ดีถ้าภพดีชาติดีถ้าชาติดีนะครับพวกมรณะพวกอะไรต่างพวกนี้ก็จะลดน้อยถอยลงไปมันจะเกิดให้เกิดสิ่งที่ดี ก็จะละอวิชชาได้คือพูดง่ายๆนะครับถ้าตามหลักเนี่ยถ้าเราตัดวงจรอันนี้อันใดอันหนึ่ง นะครับมันจะไม่เกิด แต่ถ้าตัดไม่ได้ มันจะเกิดเราต้องเลือกเกิดในทางที่ดี นะครับ ถ้าจะปรุงแต่ง จิตใจก็ต้องปรุงแต่งใจการที่ดีเข้าวัดฟังธรรมถือศีลพฤติตนเป็นคนดีใช่ไหมพวกนี้เป็นปรุงแต่งสังขารให้ดี เมื่อสังขารให้ดีวิญญาณ นะครับวิญญาณคือการรับรู้ นะครับเราก็จะรับรู้สิ่งต่างๆที่ดีขึ้นมานะครับ นะถ้าเราจะมุ่งเราจะลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่เรารับรู้นะตามหลักของโมหะวิชาของราหูเกตเราก็จะลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่จะรับรู้ทางที่ดี นะครับมีอุดมการณ์ที่ดี เข้าใจไหมฮะเมื่อเราดีก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่างๆออกมานะนามรูปก็ดีนะการสัมผัสต่างๆก็จะดีหมดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราละไม่ได้เราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราละได้นะครับ เราละวิชาตัวเดียวเนี่ยทุกอย่างจบละสังขารไม่ให้มีการปรุงแต่ง พิจารณาสังขารให้ดีให้ถ่องแท้ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ปรุงแต่งมันจบ นะครับ คุณบรรลุว่าผมนิพพานหลุดพ้นจากการที่ว่าได้เกิดทุกอย่างมันไม่เกิดมันก็จบฮะตัดวงจร เหมือนวงจรไฟฟ้า คุณตัดอะไรปุ๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะดับเลยไฟดับทันทีเลย ใช่ไหมครับ อันนี้แบบผมว่าอธิบายอย่างหยาบๆที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าอธิบายแบบละเอียดละเอียดนี่นะโอ้โห <laughs> ตาครับผมว่าวันนี้คงไม่จบนะ เรามาดูนะครับ จักรสีกรรมกรรมคือการกระทำ ทุกคนเกิดมามีการกระทำหมด นะครับ ทุกคนต้องทำมีสิ่งที่ทุกคนต้องทำ แล้วเมื่อทำแล้วมันจะเกิดผลในการกระทำถูกไหม เราจะต้องรับผลในการกระทำนั้น นะ คนเกิดมาเนี่ยมีกรรมติดตัวมาหมดเลยนะฮะ นะกรรมกำเนิดเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมติดตัวมาแต่กำเนิด ไม่มีใคร มาสร้างให้เราเกิดนะบางทีเราเกิดด้วยธรรมชาติของเราเองจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะครับมาปฏิสนธิ ในครรภ์ของมารดา นะครับ ไม่มีใครชักชวนเรามาเกิด นะครับ พ่อแม่บางคนเนี่ยอยากจะได้ลูกมาเกิดในครรภ์ในต่างโอ้โหบนบานศาลกล่าว ถ้าไม่มีบุญไม่มีกรรมร่วมกันนะฮะกับจิตวิญญาณที่จะมาปฏิสนธิก็ไม่มาเกิดครับ เขาจะไปเกิดในที่ที่เขา มีบุญมีกรรมมีกระแสที่ดึงดูดนะฮะเป็นกระแสกรรมที่จะดึงดูด นะครับให้ทุกคนเกิดมานะครับเป็นจุดกรรมกำเนิดเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ นะครับเขาเรียกว่าเกิดมามีกรรม อย่างบางคนเนี่ย เกิดมานะครับตาบอดแต่กำเนิดอย่างเงี้ย หูหนวกเป็นใบ้หรือพิการแต่กำเนิดคนพิการแต่กำเนิดเกิดจากอะไรไหมสมองฝ่อฮะ พอสมองมีปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่สามารถไป ควบคุมอวัยวะต่างๆในร่างกายเช่นการเคลื่อนไหวแรงต่างได้ก็เกิดเป็นง่อยนะครับปัญญาอ่อนง่อยพูดไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะสมอง ไม่ทำงานหรือสมองมีปัญหาเห็นไหมฮะ อวัยวะต่างๆไม่สามารถควบคุมประสาทต่างๆในร่างกายได้เลย ก็กลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนพิการไม่ใช่เกิดบางทีเกิดมาเด็กเด็กทารกนั่นไม่ใช่แขนรีบขาลีบมาแต่กำเนิดนะไม่ใช่นะ มันคือแขนขาปกติครับแต่สมองมีปัญหาครับพอสมองปัญหาปุ๊บพัฒนาการร่างกายต่อไปนะข้างหน้ามันก็จะเกิดอาการไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อะไรได้ก็ด้วยไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นคนง่อยเปี้ยปัญญาอ่อนพูดไม่ได้อะไรไม่ได้ไปนะครับหลายหลายคนนะครับอย่างเช่นคุณชายในบ้านทรายทองเด็กชายน้อยในบ้านทรายทองอ่ะนะถ้าใครดูนะฮะเหมือนกันดวงตัวอย่างจริงๆก็มีนะอย่างพระองค์เจ้า สุริยะ เศษอะไรนะนรอะไรนะพระองค์เจ้าเนี่ยผมจะเชื่อยาวว่าสุริยะอารักษ์ สุริยะลักษณ์นรเศรษฐ์สุริยะอารักษ์นะสุริยะลักษณ์พระองค์เจ้านรเศรษฐ์สุริยะลักษณ์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะองค์หนึ่งนะอันนี้เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเป็นหลานรัชกาลที่5เลยนะฮะ แล้วมาจากสายตระกูลที่ดีมากด้วย ตระกูลเดียวกับยุคคนน่ะตระกูลเดียวกับ พระองค์เจ้าที่คำพรอะไรพวกนี้นะฮะ นะเป็นตระกูลสายนั้นด้วยนะฮะตระกูลที่ว่า ชั้นสูงอ่ะคือไม่ใช่นะฮะ นะพูดง่ายถ้าเผื่อมหิดลไม่ได้ขึ้นครองราชย์ ตระกูลที่ขึ้นครองราชย์คือตระกูลยุคคนเนี่ยแหละครับ นะง่ายๆนะฮะนะตระกูลนั้นด้วยแต่ท่านก็เดี๋ยวมาดูดวงของท่านนะมีดวงตัวอย่างแต่นั้นเป็นเรื่องของอยู่ในภพอื่นแล้วนะฮะแต่ผมไม่ได้มานะเดี๋ยวนักศึกษาเรียนไปเรื่อยนะครับจะมีดวงตัวอย่าง นะมีดวงตัวอย่างว่าทำไมท่านพิการ อะไรคือบุญอะไรคือกรรมทำให้ท่านต้องพิการอะไรคือตรงไหนเราจะแยกแยะออกเลยนะฮะ นะว่าอะไรคือกรรมกำเนิดจุดไหนที่เราพิจารณาเราจะเห็นนะฮะพลูโตราศีเมษ นะครับหรือภพ ลัคนาเนี่ยฮะ ที่ตั้งภพลัคนาเนี่ยนะครับจะเป็นตัวพิจารณากรรมกำเนิด ซึ่ง ตำแหน่งเชื้อพหะก็คือตำแหน่งภพกดุมภะ ก็จะเป็นที่ตั้งของกรรมกำเนิดเช่นเดียวกันขณะเดียวกันภพเหนือฟ้าขณะเกิดคือภพกรรมะ นะดาวเสาร์ก็จะเป็นจุดที่เราพิจารณากรรมกำเนิด นะครับ ถ้าเผื่อดวงชะตาคนใดนะครับ ดาวเจ้าเรือนสามเรือนนี้นะครับหรือดาวสามตัวนี้ไปรับกระแสที่เป็นดาวศุภเคราะห์ จะถือว่าเป็นคนที่กำเนิดเกิดมาดีนะเกิดมาในชาติตระกูลดีอะไรดีดีนะฮะมีกรรมติดตัวมาดีนะครับแต่ที่บางคนเนี่ย เกิดมาดีแต่ก็มีกรรมอื่นติดตัวมาด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรฮะ กรรมทายาท หรือกรรมพันธุ หรือกรรมปฏิสรโน คือเรียกเจ้ากรรมนายเวรนะฮะคือนี้กรรมทายาทก็คือคนเราทำกรรมใดไว้ จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นบางทีกรรมที่เราทำเนี่ยไม่ได้ทำชาตินี้นะทำจากชาติที่แล้ว แล้วก็มาส่งผลในชาตินี้เขาเรียกว่ากรรมทายาท นะ คือตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับผลของกรรมที่ตัวเองก่อ นะครับในชาติที่แล้วหรือในปัจจุบันชาติก็แล้วแต่ นะเช่นชาติที่แล้วไปโกหกหลอกลวงเขาอะไรเขานะครับ ชาตินี้อาจจะเกิดมานะครับ ถูกเขาโกหกหลอกลวงบ้างถูกเขา ปิ้นป้อนหลอกแล้วแค่แล้วไปหลอกเขามาชาตินี้ถูกเขาหลอกกลับอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ทำทายาทหรือชาตินี้ไปตีหัวเขา แตกนะครับ ตำรวจก็มาจับตัวไปคุก ไอ้การที่ติดคุกเนี่ยตัวเองรับผลของกรรมที่ตัวเองไปตีหัวก็แตกถูกไหม ก็ทำร้ายร่างกายคนอื่นใช่ป่ะอันนี้เขาเรียกกรรมทายาทง่ายๆเลยนะ จริงรายละเอียดมันมีเยอะมากนะกรรมทายาทเราจะเห็นนะบางทีเนี่ย อาทิตย์เนี่ยดูเราจับอาทิตย์เป็นกรรมทายาท ใช่ไหมฮะ ปุตตะ ปุตตะ ความจริงเนี่ย กรรมของพวกเราเนี่ยนะครับ ที่เรามีลูกเนี่ยนะครับเป็นผลในการกระทำของเราหรือเปล่าฮะที่เรามีลูกเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ถ้าเราไม่ทำก็จะเกิดไหมฮะ เขาก็ไม่เกิดใช่ไหมถูกไหมครับเมื่อทำให้เขาเกิดปุ๊บ ใช่ไหมฮะเขาเป็นทายาทถ้าบอกบางทีเป็นพ่อแม่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าพ่อแม่คนไหนดีเนี่ยลูกออกมาก็จะได้ลูกดี เป็นอภิชาติบุตรใช่ไหมฮะ ถ้าพ่อแม่ชั่วบางทีลูกออกมานะครับรับผลกรรมชั่วพ่อแม่ทำนะ เพราะถ้าลูกเราเนี่ยต้องกลายเป็นโจรกลายเป็นผู้หญิงโสเภณีอะไรต่างเพราะอะไรฮะเพราะเรา ให้กำเนิดเข้ามา เป็นไม่ดีหรือยังไงหรือเลี้ยงดูเขาไม่ดีดูแลเขาไม่ดี นะใช่ไหมเราเป็นผู้รับผลของกรรมที่การที่เราเลี้ยงลูกไหมหรือดูแลลูกไหม เห็นไหมครับเนี่ยฮะ อาทิตย์จึงเป็นจุดที่ตั้งของกรรมทายาท นะรู้สึกจะเป็นตัวเดียวด้วยนะไม่มีนะฮะ ไม่มีตัวอื่นแล้วนะไม่มีตัวอื่นนะกรรมทายาทมีตัวเดียวคือดาวอาทิตย์เท่านั้นนะฮะ นะฮะ แต่แล้วนอกจากเรา กรรมทายาทแล้วมีกรรมเผ่าพันธุ์อีกเผ่าพันธุ์เนี่ยภพพันธุนะฮะกับภพสุภะ มีสองตัวนะฮะนักศึกษานะฮะ เราจะเห็นว่าการพิจารณาบิดาในดวงชายมารดาในดวงหญิงนะเราจะใช้ภพ ใช่ไหมภพสุภะใช่ไหมบิดาดวงชายมารดาดวงหญิงแต่ถ้าพิจารณา นะครับบิดาในดวงหญิงมารดาดวงชายจะใช้ภพ พันธุเผ่าพันธุ์พันธุเนี่ยคือเผ่าพันธุ์นั่นเองฮะ พันธุตัวนี้คือจะสายเผ่าพันธุ์ นะอธิบาย อันนี้ในบทภพพันธุเราจะได้เรียนอย่างละเอียดนะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าเห็นว่านะเราเห็นนะดาวจันทร์เห็นไหมฮะดาวจันทร์ก็หมายถึงอะไรฮะแม่พฤหัสหมายถึงบุพการี ใช่ไหมฮะนะฮะพฤหัสบุพการี รวมทั้งหมดเราจะเห็นดาวสองตัวเนี่ยนะครับอยู่ตรงจุดที่เราพิจารณา บางคนเนี่ยเกิดมาเอาง่ายๆบางคนเอ๊ะกรรมพันธุคืออะไร ผมก็ยกตัวอย่างในเทปวิดีโอไว้แล้วนะครับว่าบางทีเนี่ย นะ เอาอย่างนี้ถ้าสมัยโบราณง่ายๆนะ ถ้าพ่อแม่หรือพี่น้องใครคนใดคนหนึ่งในตระกูลไปก่อกบฏคิดโค่นราชบัลลังก์เนี่ย ไม่ว่ากฎหมายของประเทศจีนหรือประเทศไทยแล้วแต่ที่มีกษัตริย์ปกครองอ่ะ โทษนะฮะประหารเจ็ดชั่วโคตรนะฮะ ฆ่าล้างตระกูลนะคุณ เห็นไหมทั้งที่ไอ้คนที่อยู่ในตระกูลไม่ได้ทำความผิดคิดร้ายอะไรเลยฮะแต่คนในตระกูลเนี่ยไปทำความผิด กรรมที่รับอย่างนี้ก็เรียกกรรมพันธุนะ คือพี่น้องพ่อแม่พอไปทำกรรมอะไรไว้ตัวเองต้องเดือดร้อนไปด้วยบางคนเนี่ยนะลูกก็เป็นโจรนะฮะนักศึกษาครับเป็นโจรแต่แล้วเขาจับโจรไม่ได้เขาจับพ่อแม่เป็นตัวประกันนะฮะ เพื่อบังคับให้โจรมามอบตัวอย่างนี้ก็มีนะฮะ นะ หรือบางทีเขาจะหลักจับโจรเนี่ยไม่ต้องไปหลักจับนะฮะหลักจับบ้านพ่อบ้านแม่บ้านพี่บ้านน้องนะครับโจรจะไปไหนก็ต้องไปหาพ่อหาแม่พี่น้องเนี่ยกรรมพันธุ ใช่ไหมเราจะเห็นเรื่องของกรรมเรื่องต่าง บางคนเกิดมาเนี่ยถ้าตระกูลดี นะครับอะไรดีนะครับเกิดมาตระกูลที่ร่ำรวยชีวิตก็มีความสุขสบายเป็นคุณหนูไปเป็นคุณชายไปใช่ไหมฮะ แต่บางคนนี่พ่อแม่ขายปลาอยู่ในตลาดสดพ่อแม่ต้องฆ่าปลาทุกวันชอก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 ลูกเองพอโตเป็นสาวหน่อยพอจะช่วยเหลือพ่อแม่หน่อยก็ต้องมาชอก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 ทำอาชีพเดียวกับพ่อแม่ช่วยพ่อแม่ใช่ไหมฮะทำมาหากินเขาเป็นลูกกตัญญูใช่ไหมฮะ ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน แต่ขณะเดียวกันกรรมของเขาเนี่ยที่มันฆ่าปลาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกรรมกรรมพันธุฮะ ซึ่งมันเป็นผลอดีตกรรมบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ชั่วร้ายเลยมาแต่กำเนิดอะไรเลยฮะ แต่บางสิ่งบางอย่างพฤติกรรมการกระทำของเขาเนี่ยมันก่อให้เกิดที่เขาต้องทำกรรมชั่วทำกรรมร้ายเลวร้ายกับตัวเขาเอง นะครับโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันว่านั่นคือกรรม ผมเคยเจอ คนที่มาดูดวงกับผมอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นโรคปวดศีรษะประจำเลย แก้ไม่หาย หาหมอไม่ใช่ไมเกรนนะ หมอรักษาก็ไม่หายเรียกโรคเวรโรคกรรมเพราะว่าเราเด็กๆเขาเคยช่วยแม่เขา ทำมาหากินอย่างที่ว่าฟังเนี่ยแล้วก็ทุบปลา ทุบเพราะปลาเนี่ยก่อนจะถูกขอดเกล็ดนะฮะ ก่อนที่จะตายก่อนที่มันไม่ตายนะทุบนะฮะทุบมาให้มันมึนเสร็จแล้วถึงมา เผามาผ่ามาขอดเกล็ดน่าสงสารฮะทำปลาสดนั่นแหละฮะแล้วเขาก็บอกว่านี่เรื่องจริงเลยนะฮะมีอยู่คนหนึ่งเสียดายที่ตอนนั้นผมเริ่มดูดวงใหม่ๆฮะ แล้วก็ อยู่ที่เมืองไทยด้วยสถิติก็อยู่ที่เมืองไทยด้วย <laughs> ที่อเมริกาไม่มีนะไม่มีใครทำ นะครับไม่มีจริงนะฮะอาจจะมีตามตลาดจีนอะไรต่างๆหรือผมก็ไม่รู้จักว่าคุณผมไม่ไปขอดูเขาไปนะฮะนะก็มีอยู่นะฮะมีเหมือนกันเมืองจีนก็ที่อเมริกาก็มีนะฮะ อยากเอาตัวไหนชี้เลยนะฮะใน แล้วเขาก็ทำให้เรานะฮะ ที่อเมริกาก็มีนะฮะตลาดเนี่ยตามตลาดจีนเนี่ยนะอยากจะกินปลาตัวไหนนะฮะชี้เลยนะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะจัดการทำให้เราเสร็จนะฮะ แต่เขาทอดให้ยังได้เลยนะฮะเพื่อไม่ให้เหม็นเพราะทอดปลานี่ที่เหม็นนะฮะทำว่านี่ฮะนี่คือกรรมพันธุนะนักศึกษาครับเราเห็นนะฮะ พออธิบายเรื่องกรรมพันธุก็มี2จุดนะฮะอีกอันนะครับคือกรรมอะไรฮะ คือกรรมปฏิสรโนนะฮะหรือว่าที่พึ่งอาศัย นะครับอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ <laughs> คือเจ้ากรรมนายเวรจริงๆนะฮะสหัชชะเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมนะฮะแม้กระทั่งลาภะนะฮะภพลาภะนะฮะดาวมฤตยูเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันฮะก็จะเป็นสังเกตนะเป็นธาตุลมหมดเลยนะสังเกตไหมฮะ วางอยู่ธาตุลมหรือดาวศุกร์เป็นเรื่องของปัตตนิเป็นเรื่องของอย่างสามีภรรยาต้องพึ่งพาอาศัยกันไหมเพื่อนฝูง ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะฮะใช่ไหมฮะเพื่อนสนิทแรงต่างใช่ไหมฮะคนใกล้ชิดต้องพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมฮะทั้งหมดนี่ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ บางคนเนี่ย พึ่งพาอาศัยกันในทางกรรมชั่วก็มีนะก่อกรรมทำชั่วเข้ามาสร้างเวรสร้างกรรมคือมาอยู่ในสังคมเดียวกันทำไมสอนศีลไม่กินกันทะเลาะกันขัดแข้งขัดขาขัดแย้งขัดผลประโยชน์ฆ่ากันตายใช่ไหมเป็นเรื่องของ กรรมปฏิสรโนหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าราหูเกตเนี่ยสองตัวเนี่ยผมใช้ประจำเลยเจ้ากรรมนายเวรยิ่งเกตเนี่ยผมมองชัดเลยสังเกตเลยนะฮะคนถึงคาดถึงที่ตายเนี่ยถึงเวลาตายเนี่ยเอาแล้ว อังคารกับเกตเนี่ยจะมาสัมพันธ์กับลัคนา และจริงๆฮะ เกตเป็นจิตวิญญาณด้วยบางที มันมาจากชาติปางก่อนฮะบางทีบอกวิญญาณเนี่ยนะมาปฏิสนธิในร่างหมาเพื่อจะมาแก้อะไรนะฮะแก้แค้นฮะเจ้ากรรมนายเวรตัวเองเดี๋ยวเกิดเป็นหมานะเพื่อวิ่งตัดหน้าถนนตัดหน้ารถผู้หญิงนะฮะแต่แล้วเจ้ากรรมนายเวรก็ตกใจหรือจะไม่ชนหมาก็ไม่รู้หักหลบข้างทางศพไม่ฟื้นเคยดูไหมเรื่องท้าฟ้าลิขิตน่ะ ของกาตนาสร้างที่ดูสัญญาพนากรเล่นเป็นพระเอกอ่ะ สนุกดีนะคือได้สิ่งต่างสิ่งต่างก็ดูเนี่ยเราจะได้ความคิดว่าโอ้โหเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเล่นกันแรงนะยิ่งละครเจ้ากรรมนายเวร ของช่องอะไรจะไม่ได้นะฮะที่สร้างเมื่อสัก10 ปีแล้วมั้งตอนนี้อาจจะมีเทปดูอยู่ได้นะฮะนะถ้าใครหาเทปหาวิดีโอที่ขายดูได้น่าศึกษานะพวกนี้นักศึกษาครับเราจะเห็นว่าเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเรื่องปฏิสโนเนี่ยสำคัญมาก นักศึกษาจะเห็นว่าจักรราศีกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่3อันนะฮะซึ่งไม่ได้จัดเลยนะฮะไม่ได้จัดอยู่ ในเรื่องของกรรม4ที่ว่าให้ฟังเนี่ยคือภพอริภพมรณะภพวินาศนะเพราะนี่คือบาปเคราะห์ค่ะ คือตรงนี้นะฮะ มันทุกคนจะต้องมีกรรมติดตัวมาหมดนะไม่มีใครนะครับที่จะไม่มีศัตรูไม่มีใครนะครับที่จะเกิดมาจะไม่ตายผมบอกให้เลยนะฮะ ไม่มีใครนะครับที่เกิดมาแล้วจะแบบว่าชีวิตแบบโอ้โหราบเรียบบริสุทธิ์ทุกคนเนี่ยจะต้องมีเจอหมดนะฮะ นะครับไม่ว่ายากจนผู้ดีไพร่เกิดเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอะไรทุกคนจะมีอริมรณะลักษณะเกี่ยวข้องหมดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกรรมกรรมหนึ่งที่เป็นกรรมที่แบบว่ามันจะตอบสนองที่ถ้าเผื่ออันนี้เราต้องไปเรียนในเรื่องภพอริภพมรณะวินาศนะรายละเอียดนะครับเราจะเห็นความแตกต่างไอ้สามตัวเนี้ยจะดูแตกต่าง จากดาวอื่นๆเขา นะดาวอื่นๆเขาดูอีกแบบหนึ่งแต่สามตัวนี้คือดูอีกแบบหนึ่ง นะครับ นะจะแตกต่างกันนะเรื่องของกระแสการมุมให้คุณให้โทษการพิจารณา เรียกว่าถ้าเผื่อจะยกตัวอย่าง ดวงเรื่องอริมรณะวินาศนะนะยกได้ทุกดวงฮะ <laughs> มีหมดฮะไม่ต้องเป็นดวงครูได้ทุกดวงเลยนะฮะนะครับนะเพราะทุกคนต้องเจอ นะครับเอาละครับ วันนี้ผมก็